สวัสดีค่ะ Continue จากเอ่อโพสต์ที่ผ่านมานะคะ ที่นาตาลีทำคอนเทนต์ว่า อย่าเล่าหรือระบายความทุกข์เกี่ยวกับชีวิตให้ใครฟังสุ่มสี่สุ่มห้า ปรากฏว่ามีน้องๆหลายท่านหลังไมค์มาถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้กับพี่นาตาลี พี่นาตาลีจะต้องทำอย่างไรคะ ถ้าหากเกิดกับชีวิตของนาตาลีนะคะ เกี่ยวกับบุคคลที่สาม advisor ทั้งหลายนะคะ ฟังไว้ นาตาลีก็จะใช้วิธี ถ้าจะเข้ามาคุย ต้องให้เจ้าตัว introduce มา นี่คือมารยาทสังคมค่ะ ห้ามวิสาสะหรือสารแนเข้ามาเอง หรือจะมาส่องนาตาลี นาตาลีจะสืบกลับแล้วก็ลากไส้ นั่นหมายความว่าถ้าอยากทราบว่า เอ่อ นาตาลีเป็นอย่างไร แล้วลองมาส่อง คือจะบอกว่าเป็นคนไม่คุ้นชินต่อการแทงคนข้างหลัง การซุบซิบนินทาคนบนชีบนหน้าที่การงานบนชีวิตจะไม่เคยมีค่ะ น้องๆฟังนะคะ นี่คือวิธีแก้ปัญหาและรับมือกับบุคคลแปลกปลอมนะคะ แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับ เอ่อ บุคคลที่สามที่แทรกแซงในระหว่างมิตรภาพนะคะ คนที่เป็นคู่กรณีกับคุณจะต้องเป็นฝ่าย introduce มาถ้าอยากมาคุยด้วย แล้วถ้ามาคุยแล้วมาป่วนและสร้างความแตกแยก อยู่ใกล้ถึงตัวค่ะ อยู่ไกลล่าข้ามโลกค่ะ อย่าไปกลัว นี่คือการแก้ปัญหาของนาตาลี เพราะจะไม่ยุ่งกับใคร ไม่ก้าวล่วงเรื่องของใคร แล้วก็จะไม่สอดรู้สอดเห็นเรื่องของใคร และที่สำคัญไม่คิดร้ายกับใครเลย ไม่โกรธ แล้วก็จะไม่สนับสนุนคนที่ชอบไซโคปั่นหัวผู้อื่นที่เขามีจิตใจที่ดี แล้วให้เขาคิดในทางที่แย่ๆเหมือนที่ตนเองเป็น จำไว้นะคะ หลวงตามหาบัวท่านมีโอวาทธรรมไว้ว่า ถ้าเราหาคนที่ดีกว่าคบไม่ได้ หรือเพื่อนที่ดีคบไม่ได้ ให้เราเดินคนเดียว เพราะถ้าการที่เราไปคบคนไม่ดีเพื่อนไม่ดี นั่นหมายความว่าตัวเราจะเป็นเช่นนั้นด้วย ฉะนั้นอย่าให้ใครมาจูงจมูกนะคะ เวลาคุณมีความทุกข์ อย่าเปิดโอกาสให้การที่คุณไปเล่าระบายความทุกข์ใดก็ช่างนะคะ ให้คนฟัง แล้วทำให้เขาล้ำเส้นของความหวังดี จนกระทั่งเข้าข่ายคุกคาม ถ้าตอบคำถามน้องๆอีกครั้ง ถ้าเกิดกับพี่นาตาลี เชื่อเตรียมตัวค่ะ อย่าไปกลัว